สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เราแนะนำรถสวยๆ ราคาถูกๆ ให้ทุกท่านได้เลือกชมกันในทุกๆวันเลยทีเดียว รถคันนี้นะคะเป็นรถ Nissan March ค่ะ รถปี 2013 เก๋ง 5 ประตูคันเล็กๆนะคะ เครื่องยนต์ประหยัดค่ะ 1,200 ซีซีเบนซินนะคะทุกท่าน ราคาคันนี้เพียง 99,000 บาทเท่านั้น ประหยัดน้ำมันต้องรุ่นนี้นะคะทุกท่านใช้ดีมากๆนะคะ ขับขี่ง่ายสบายคล่องตัวค่ะ หาที่จอดง่ายนะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเบนซิน รถปี 2013 ภายในสวยสะอาดขับขี่ได้สบายค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าพวงมาลัยเป็น power นะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ สนใจนัดดูรถทดลองขับ หรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เน้นโทรนะคะทุกท่านโทรไปคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ และควรเดินทางไปดูก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ